สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดียามเช้า วันนี้ก็มาพบกับเรากิ๊กผ่านทางช่องของ YouTube อ่าเรากิ๊กพารวยเนาะ เรากิ๊กก็จะพาไปเบิ่งแนวทางเด่นเจ็ดเซียนเด่นเก้าเซียนแล้วก็ที่ อ่าเด่นเดินดีรวมเซียนแล้วก็ทีเด็ดตำลาวเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทีเด็ดตำลาวหลายๆเนาะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ยังรอคอยแล้วก็ติดตามตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของเรากิ๊กเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะฝนตกแต่ดึกแต่ดื่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทางใดฝนตกแน่บ่ตกหนัก ตกหนักอยู่ เลขทุกตัวเนาะค่ะเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังคือเก่าเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของสี่แนวทางกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางเด่นเก้าเซียนนะคะสำหรับเลขเด่นงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาเด่นที่สอง อ่าเขาเลขเด่นเนาะเลขเด่นที่สองจับคู่ชนเขาที่สองหกนะคะชนกันหลายที่สุดสำหรับของเด่นเก้าเซียนชนกันอยู่สี่คู่เนาะมีสองหกหนึ่งสองเก้าสองเก้าแปดอ่า เข้าไปที่สองหกออกหกสองเนาะคะกับตัวเลขแนวทางของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เด่นที่สอง ถือว่าเขา หัวปังอยู่เนาะสำหรับแนวทางเด่นเก้าเซียนงวดที่แล้วเขาตะเลขเด่นเนาะ แล้วก็หลุด เขาดินเขาร่อง เอาตัวจับคู่ จับคู่ชนอ่ามาเบิ่งต่องวดค่ะ ต่องวดของมื้อนี้เนาะสองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกันว่าจะเป็นจังไดสำหรับเด่นเจ็ดเด่นเก้าเซียนเนาะ วันนี้เด่นสามค่ะ แนวทางเด่นสามชนกันหลายที่สุดเนาะ เด่นสาม รองที่ศูนย์หนึ่งสองเนาะมันมาทั้งสามตัว ชนกัน สำหรับเลขรอง เด่นสามรองศูนย์หนึ่งกับสอง จับคู่ชนมีอยู่สามคู่ค่ะ เลขชนกันหลาย ที่สุดก็คือเด่นสามเนาะแต่ว่าเลขคู่ชนมีแค่ แค่สองหางเนาะค่ะ สำหรับสามเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็ ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สองนี่เด่นรองศูนย์เนาะ จับคู่ชนมีสามเจ็ดศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามค่ะมีสามคู่ค่ะวันนี้ ที่ชนกัน แนวทางเลขบ่ชนกันเลยค่ะงวดนี้ มีอยู่แค่สามหางเนาะสำหรับเด่นเก้าเซียนอ่ะใครชอบมากจัด หรือ เอาไว้จับคู่ กับแนวทางอื่นลองเบิ่ง ค่ะนี่ก็จะเป็นเด่นเจ็ดเซียนนะคะสำหรับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเด่นเจ็ดเซียนไม่เข้าเนาะ เด่นเจ็ดเซียนหลุดแนวทางเด่นบ่มารองบ่มาจับคู่ชนไม่มีเนาะ ไปต่อค่ะ งวดนี้ของเจ็ดเซียนจะมีอย่างส้นกันหลาย เด่นเจ็ดเซียนค่ะเด่นเจ็ดเซียนเลขเด่นงวดนี้เด่นหนึ่งสองห้าค่ะ มันมาชนกันเนาะชนกันที่หนึ่งสองห้า ถ้า เอฟ ซี อยากจับวินอยากจับคู่ประกบคู่กะลองเบิ่งเนาะค่ะเลข เด่นมาสามคู่เออมาสามตัวนี้เนาะ เลขจับคู่ชนมีสองแปดสองเก้า ห้าแปดห้าเก้า หนึ่งแปดและก็หนึ่งเจ็ดค่ะ มีอยู่หกคู่เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขจับคู่ชน อ่า เลขเด่นเด่นหนึ่งสองห้า จับคู่ชนมีสองแปดสองเก้าห้าแปดห้าเก้า หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะ ของเด่นเจ็ดเซียน มาต่อที่เด่นเดินดีรวมเซียนค่ะ เด่นเดินดีรวมเซียนงวดที่ผ่านมากระลุดเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับคนที่ตามเนาะคนที่ตาม เอ่อหลุดงวดเว้นงวดค่ะตอนนี้ ที่ผ่านมาคือเข้าต่อเนื่องเนาะ ที่ผ่านมาคือเข้าต่อเนื่องสำหรับเลขเด่นบนคือบนล่างคือล่างมาหลุดวันที่สิบเอ็ดสิงหา สิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมาหลุด แล้วก็มาเข้าเนาะ นี่แอดเขียนผิด เข้าเข้าที่เด่นอ่าเด่นหนึ่งล่างเนาะ หนึ่งก็มานะเด่นหนึ่งล่าง นี่แอดเขียนผิดมาบนมาสั่นมามาล่างอะถูกต้องแล้ว แล้วก็มาหลุดค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุด ตามต่อสำหรับเด่นเดินดีรวมเซียนของทุกเซียนในสำนักอ่าในช่องเนาะ เด่นที่หนึ่ง สามหนึ่งสามมาบนสองกับศูนย์มาล่างเนาะค่ะเลขเด่น หนึ่งกับสามมาบนสองกับศูนย์มาล่างอ่ะถ้าใครชอบผู้ใดมักนำจัดไปค่ะ หรือผู้ใดอยากจับอยากอันนี้เอง ไปตัวตามไม่เลยเนาะ ชอบก็จัด แต่ยังไม่พร้อมกันลองลองเบิ่งกันไปก่อนเนาะสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ตามต่อค่ะที่เด็ดตำลาว อันนี้ก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากที่เด็ดตำลาวนะคะที่ให้ มา งวดที่ผ่านมาเข่าเนาะงวดนี้หลุด หลุด หลุดยังคักเลย วันศุกร์ที่ผ่านมา อันนี้วันพุธที่ผ่านมาเข่าทั้งสามตัวค่ะ มาทั้งสาม มาทั้งรองมาทั้งเด่น มาเบิ่งต่องวดค่ะสำหรับที่เด็ดตำลาว ที่เด็ดตำลาวงวดนี้ เด่นบน งวดนี้เพิ่นเน้นเลยเนาะค่ะ บนคือบนล่างคือล่าง สำหรับเด่นบนมีห้าหกเจ็ดเด่นล่างมีสามสี่ห้า หรือ เอฟ ซี อยากจับคู่อยากวินก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นจะให้มาแบบนี้เนาะเด่นบนห้าหกเจ็ดเด่นล่างที่สามสี่ห้าจับคู่สองตัวเนาะค่ะจับคู่สองตัวเพิ่นก็แยกให้ บน ให้มาห้าหกห้าเจ็ด ล่างให้สามสี่สามห้าค่ะเอามักก็จัด ชอบก็ตามลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองมือตัวเลขแนวทางเอาไว้เบิ่งเล่นๆเอาไว้พิจารณาเลขทุกตัวกะมีเข้ามีหลุดทำบ่เข้าบ่ปังลองอีกก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัยคืนนี้ สองทุ่มครึ่งโชคดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ